ก้าวต่อไปมันต้องมองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหา เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานะครับ แล้วในอนาคตเนี่ย ถ้าเรายังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม นะครับทำเหมือนเดิมกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาเนี่ย ปัญหาเรื่องความรุนแรงความนองเลือดก็จะไม่หมดไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องก้าวต่อไป ก้าวให้พ้นสิ่งต่างเหล่านี้ เพื่อที่ทำให้การแก้ไขปัญหาของประเทศนั้นประสบความสำเร็จนะครับพรรคกิจสังคมเนี่ยเคยทำได้มาแล้วนะครับเคยทำได้มาแล้ว ตั้งแต่สำเร็จยุติปัญหาความแตกแยก ครับเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียง 18 คนเท่านั้นเอง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีและเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ และนำนโยบายประชานิยมก้าวต่อไปคือการแก้ไขปัญหา เรื่องของ ประชาชน นะครับไม่ใช่การแก้ไขปัญหาเรื่องการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือการเลือกฝักเลือกฝ่าย มีใครจะถามอะไรอีกไหม
ครับวันนี้เราต้องก้าวต่อไปนะครับเพื่อที่จะยุติปัญหาเรื่องของความรุนแรงและการนองเลือดนะครับก้าวต่อไปไม่เอาเลือดและความรุนแรงเลือกพรรคกิจสังคมเนี่ยจะเป็นแนวทางในการดำเนินการในการแก้ไขปัญหายุติความแตกแยกของสังคม ความรุนแรงในสังคม และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนก้าวต่อไปเราจะสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับโดยการกระจายน้ำกระจายงานกระจายเงินกระจายความสุขกระจายอำนาจนะครับกระจายความเจริญไปถึงพี่น้องประชาชนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม นะครับเพื่อสร้างความ อยู่ดีกินดีนะครับและมีความสุขอย่าง